จะฟ้า
เรือเสือกเลยเบียร์
ไอ้พ่อเบียร์เบียร์เบียร์ลองเชื่อถามก่อน
ใช่
ไปแล้ว
มามา
บ้านบ้านให้น้องแม็กด้วยบ้าน แม็ก
อย่าเดียวเว้ยอย่าเข้าฟัง
คลิปเบียร์ขับเรือครับ นี่ปัญญาชอบเสลือนี่ครับเตี้ยนี่ครับแม็กชอบแท็บจักรยาน
แม่กูไปตื้อหมัด
คุณนายแน่ว่า
ครับ
การขับเรือหลงดูแล้วทำยังไง มีใครเขาถามเบียร์ว่าขับเรือหลงขับยังไงเขาขับยังไงเขาขับความเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์เบียร์ตับแตกนะครับ เบียร์คุณรู้สึกยังไงที่ทำเรือหลงครับ
โอ้ยชัดชัดโอ้ยฟังหมด
โอ้ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจาก ไอ้แม็กแล้วก็น้องน้องน้องหนังโป๊พ่อภูมิภาคภูมิใจมากเลย นี่ครับกลับมาสู่ภาพโดยตรงความเร็วของเขา ใช้ความเร็วกำลังพอเหมาะนะครับถ้าแนมไม่เห็นก็ซูมมือ ตอนนี้กำลังหักเรือ หักเรือหลมลงนะครับ จากเรือตรงๆกลายเป็นเรือโค้งๆ
อ้าวไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับหมูไปแล้วเนาะน่ะ
น่านเรือครับเรือ
ถือไปแล้วครับถือไปแล้ว
แม็กแดกน้ำ อาร์ เจ บี ทำไมไม่เรียกเพื่อน
ไปก็ไป
ตอนนี้ เบียร์
อันนั้นได้เดียว บังคับนะครับสาธิตครับการขี่เรือการขี่เรือ
การลงแบบขั้นเทพครับ
โซ่โซ่โซ่
นี่คือการลงจอดของเบียร์ครับนี่เป็นการลงจอดของเบียร์
ปัดแมนลงน้ำมันให้เด้อ
กำลังเข้าชายฝั่งอัน แบบน่าตอนนี้เบียร์กำลังดับเครื่องเรียบร้อยแล้วเบียร์กำลังควบคุมสมาธิอย่างสูง
เอาบักฮาผากแม่กูชิวแมงหาเว้ย
ดู อีคิวแม่กูจังได
ลงไม่ได้ครับมันหรอ
บาปดิ
ลงท้าย ปิดได้ปิดได้